นี่
สวัสดีทุกคน
สวัสดีจากประเทศเจแปน
เราอยู่ที่ชิบูย่าเรากำลังจะไปไหนป้า
ค่ะ เรากำลังจะไปงาน eFootball World Final สองพันยี่สิบห้า เย่
ไปดูอะไร
ไปดูการแข่งขัน เพราะว่าเรามีตัวแทนสองคนจากประเทศไทยนั่นคือ
ยีนซุยแล้วก็จอมคทาเออ
หนูว่าจะบอกว่าบังโงในตำนาน
บางโมแข่งโต้วาทีอย่างเดียว
<laughs> ก็คือน้องน้องจอมกับน้องยีมมาเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขัน มันจะมีงานสองวัน คืองานวันแรกมันจะเป็นการแข่งขันเนาะ แล้วงานวันที่สองมันจะเป็นงาน
อ่าเป็นเหมือนนิทรรศการครบรอบ สามสิบ ปีของเกม eFootball เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
มาถึงงานแล้วจ้า
ที่ไหน
eFootball World Final สองพันยี่สิบห้า ห้าห้าห้า
นี่เลยข้างหลังเลย โอ้โหคนเพียบบอกเลยคนเพียบ
ฮึบมากและแดดแรงมากเลยตอนนี้
เป็นล้าน
โอ้เป็นล้านเลยอะพี่
เออเน่
โอ้งานระดับนี้
งานระดับโลกอยู่แล้วคนที่เขาเล่น eFootball เนี่ยเขารู้กันป้าอ่ะแล้ววันเนี้ย
อ่ะ
นะเวลานี้เลยนะจอมกระทากำลังจะแข่งด้วย
อ่ะ ถูกต้อง
เออแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าผลการแข่งขันหรือว่าการแข่งขันบรรยากาศข้างในเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญมีงานเฉลิมฉลองครบรอบสามสิบปีของโคนามิ สุดแน่นอนเจอกัน
ไปดูกัน ตอนนี้เข้ามาข้างในกันแล้วนะจ๊ะ พี่จอมแข่ง พี่จอมแข่ง
นู่นนู่นนู่น อ่ะเราอยู่กับจอมคทาเล่าความรู้สึกของการที่ได้มาแข่ง แล้วก็ประสบการณ์ของการได้มาแข่งในรายการระดับโลกครั้งนี้หน่อยครับ
รู้สึกเหมือนทุกครั้งก็ภูมิใจในตัวเองเสมอ แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้แข่งในรายการระดับประเทศถึงแม้วันนี้จะผลงานไม่ตามเป้า แต่ก็ต้องกลับไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้กลับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งครับ
พูดถึงงานครบรอบสามสิบปีที่จะจัดในวันพรุ่งนี้หน่อยจอม
น่าจะเป็น festival ที่ทางโคนามิต้องการจะจัดเพื่อให้เหล่าแฟน eFootball เข้าร่วม ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมคิดว่าน่าตื่นเต้นและสนุกแน่นอน
ครบรอบสามสิบปีเนี่ยเท่าผมเลยนะ จัดก่อนผมเกิดอีกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน